สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชค ครับมื้อนี้ช่วงสายๆนะครับสิพา เอฟ ซี ครับทางช่องครับไปติดตามแนวทางตัวเลขครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด ของปู่สามแปดครับ ว่าปู่สามแปดสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ครับสำหรับโค้งสุดท้าย เอฟ ซี เขามาเบิ่งครับมาชมมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่พลาดข่าวสารนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ อาครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของปู่สามแปดนะครับบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหลักสิบบนล่างนะครับ มาทุกงวดไม่เคยพลาดนะครับ เอฟ ซี กะ คือสิรู้กันดีนะครับ ติดตามมาตลอดนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ สุดสรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดของปู่สามแปดกันว่าแนวทาง สิบหก พฤษภาคมนะครับ ปู่สิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่อง เข้าไปติดตามกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ
นมัสการค่ะ
โอ้เจริญพร
ค่ะปูมาติดตามโค้งสุดท้ายค่ะปูมือนี้
คือเก่า เก่าน่ะตัวเก่า
ตัวเก้าบ่ปูตัวใดค่ะ เก้าหาคือเก้านี่บ่
เท่านั้นน่ะเก้าห้าเก้าหกเก้าล่อง
ร่องเก้าหกบ่ปูบนล่างบ่ค่ะปูสองคู่นี่
เออบนล่างเท่านั้นแหละ
เป็นบนล่างเลยเนาะ
ศูนย์กับแปดแล้วก่อนนะเออบนล่าง
อ๋อศูนย์กับแปดหลักร้อย เอาหลักร้อยงวดนี้ปูได้สองตัวบ่ค่ะ
เออ ได้สองตัวแปดศูนย์กับแปดเอา
ศูนย์กับแปด
เรียนศูนย์เรียนศูนย์ก็
อืม
ศูนย์กับแปดเรียนศูนย์
หลัก หลักร้อยศูนย์กับแปดเนาะปู เด่นศูนย์เด้อค่ะ มื้อนี้มาตามนะคะโค้งสุดท้าย ปูว่าเก้าหายังหนักแน่นโตเก่าแต่ตองวดหูเนาะปู
ศูนย์เก้าห้าไปก่อน
ศูนย์เก้าห้าเล่นบ่ปูสามตัว
สามตัว
อืม ตัวร่องบ่ปูมีตัวร่องบ่คะนี่
โอ้หกเหนียวร่องหก
ศูนย์เก้าหกบ่ร่อง
มีหากับหกมันมากตัวนึงอยู่แล้ว
อืม เพราะว่าเลขวิ่งปูมาหากับหกนะคะ
ประมาณนี้ ครบบนเบอร์ครับเรียนไป
ครบบนตัวใดปู
ครบบนครบบน
สูตร
เก้าคือเก้าแล้วศูนย์เก้าหาคือเก้า
ศูนย์เก้าหาคือเก่า
สาม
อืม
ที่หาสูตรร่องตัวเดียวกันมั้ย
โอ้หาสูตรชนตัวเดียวเลยเนาะปู
อย่างนี้
อืม
นี่จะสูตรคักๆเลย ลงตัวเดียวเบิดถือกระถือตัวนี้แหละ
คันถือคือศูนย์เก้าห้าเต็มๆเลย
นั่นแหละไม่คัน
อืมแต่ว่า จำได้ปู่เคยให้รอบนั้นศูนย์เก้าห้าปีกายนี่ปู่สามโตตรงเลย
นั่นแหละบ้าน
นะคะเอฟซี
บ้านทีวีแล้ว
จำได้นะคะ
เงินใหม่ก็
ค่ะ ปูว่าเดี๋ยวปูไป เอานี่มาให้ก่อนนะคะเนาะ เอฟ ซี นะคะ ปูว่ายังย่ำนะคะ เป็นบนล่างเลยเด้อสองตัวนี้นะคะ ปูมักคักนะคะ คือ นะคะ เดี๋ยวจะบาเขียนให้ก่อนนะคะเนาะ อ่าเก้าห้าเก้าหกนะคะ เก้าห้ากับเก้าหกเด้อค่ะเด้อ อ่าหลักร้อยฟันไปที่ศูนย์นะคะ ปูยังเน้นตัวเก่านะคะ ตั้งแต่ตองวดแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะเก้าห้านี่คันออกนี่ได้หลายแห้งเด้อค่ะ ปูซื้อหลายอยู่นะคะเนาะเก้าห้า นะคะลอตเตอรี่นี่โอ้ยหยิบจับหลายใบนะคะเนาะ คันออกนี่ได้หลายเลยล่ะค่ะศูนย์เก้าห้าแต่ว่าถ้าถ้าทุกคนจำได้นะคะอ่าปี ปีหกห้านะคะ ปูให้ถูกสามตัวตรงนะคะเนาะฉบางวดดันฉบามาเอาเสามือหวยออกเลยนะคะ ปู ปูให้สามตัวตรงเลยนะคะ อาจสิมานะคะ แต่จำบ่ได้นะฉบาจำบ่ได้ว่าเดือนใดนะคะ ในปีหกหกห้านะคะ ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกรอบนั้นปูให้นะคะเนาะเอาสามตัวตรง หรือว่าซีแมนนะคะ ชุดนี้ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าฉบามักน้ำปูอยู่นะคะ มักเก่าหก มักเก่าหกน้ำปูอยู่นะคะ
สูตรมันนะ
โอ้เอาปูสีเปิด
สูตรสูตรเลขบนอย่างเดียว
อัน หัวเก่าเบิดอีกแล้วบ่ปู เออ
สูตรมาครบบน
โอ้มาครบบน ค่ะปู โอ้
ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
สูตรหนึ่ง นี่อีก
โอ้โอ้มันหลายสูตร
ครบบนอีก
โอ้มีติดศูนย์เก้าห้า
สามตัว ศูนย์เก้าห้าอีก
โอ้ค่ะสองสูตรแล้ว
นี่นี่เด้ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้
เก้าห้าอีก
นี่ศูนย์เก้าห้า
โอ้
ศูนย์ ตัวนี้บ่มี
อันนี้บ่คือหมู่
บ่คือหมดตัวมาเขาจะศูนย์
อืม
ตัวนี้เขาจะศูนย์นี่เท่านี้ละ
ปูก็เลยว่าศูนย์เก้าห้านี่มันชนหลายสูตร
ส่วนหลายสูตรสามตัวบน
ปู ปูเลยว่าจังไดก็มั่นใจว่าเก้าห้านี่บ่เหลือ
เก้าห้าแน่นอน
แน่นอนเนาะปู <laughs> ปูว่าแน่นอนเนาะตอนนี้สิ มั่นใจคักแล้วสันแน่นอนสันปูว่า
ไฟมักเหล็กลังก็ได้เหล็กลัง
เลขล่างฟันตัวใดบัดนี้ปู
เก้าชุดแล้วล่ะ
เก้าเรียกก็
มันกำลังก็หาคือเก่า
โอ้เก้าเก้าสุดที่ปูใหายตองหวัดนั่นบ่โอ้ค่ะ
นั่นแล้วนั่นแล้วมันมาอย่างนี้มันพีจะเสียเนาะ
ค่ะ อ่า ผู้ใดจื้อใดนะคะฉบาลงใหายไปแล้วเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ตั้งแต่เลขออกเก้า ที่ปูว่าเก่าชุดนะคะ ที่มันถือหกหานะคะ เนาะคือปูก็ยังย้ำคือเก่า
สิบหน่วย เก้าห้าทั้งหมดเท่าไหร่
จ้ะ โอ้เก่าหามีทั้งบนทั้งล่าง
เก้าห้า นี่แล้วหัน หกหลักสิบมัน
อืม
ห้า
เพราะว่างวดที่แล้วนะ
มาพี่เทียหรอกนี่นี่ หลักสิบหน่วยไพ่สิบ
เป็นเก้าคู่ล่างบ่ได้กลับเนาะปูเนาะ
ลงก็ลงเอาหลด บ่บ่ได้กลับไปสิบหน่วยรอดห้ามกลับ
บัดนี้คันถึกเมื่อสิบหน่วยเลยนะคะบ่ต้องกลับซื้อโลดเก้าคู่
สิบหน่วยนี่
ค่ะ
ผู้เก่าแล้วนี่เน้นแล้ว
ปูปูซื้อซื้อเก้าคู่เลยบ่ค่ะ
ผู้เอาแล้วเด็กน้อยก็เอาแล้ว
โอ้ยปูซื้อแล้วเด้อค่ะซื้อเก้าคู่งวดนี้ฉบาก็สิซื้ออีกคือเก่าเก้าคู่ปูนะคะเนาะไว้ถ้าลุ้นอีก
เก้าคู่
เพราะว่างวดที่แล้วเก้าคู่นั่นฉบาก็ซื้อน้ำปู
นี่นี่มันมาส่วนกันลงหาลงหลักหน่วย
หน่วยล่างบ่ปู
ล่างคือเก่านี่เด้ว่าหันห้านี่เด้
อ๋อ
นี่เด้ หลักหน่วยล่าง
เอาปูให้หลักหน่วยล่างสามตัวมาตัว
สามตัวมาตัว นี่นี่มันออกมานี่นี่
ฟันมาคักๆ
นี่เด้ว่าหันนี่นี่เจ็ดหนึ่งนี่ปูก็ถือเจ็ดหนึ่ง นี่ก็หกห้านี่เด้
อ๋อ ค่ะ
บางเขาก็ถือเด็กหน่อยหก
หกห้าก็เข้า
หกห้านี่บ่ บานนี้ก็นี่เนี่ยนี่
โอ้มีหลักหน่วยมีแปดมีสองมีห้า
ห้า เนี่ยมันชนชนกันที่ห้า
ชนกันที่ห้า
นั่นแหละ
อืม
ชนกันที่ห้า
ไม่สิว่าเจ็ดห้าซั่นบ่ปู
นี่สิบบน ไม่พลาด
สิบบน
มันออกนี่
สิบบน
นี่
ค่ะ
หนึ่งมาหันถึงหนึ่งเก้า
ค่ะ
ก็เจ้าถึงหนึ่งเก้าได้หลายนะอยู่บ้าน
ค่ะ
หลักสิบมีเก้า
เก้า หลักสิบ
ส่วนกันเก้าส่วนตัวไหนมาตัวนั้น
อ๋อเก้าหลักสิบบน
<laughs> นั่นแหละ
เก้าหลักสิบบนนะคะ
เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อแถวกระจายอยู่
ค่ะเป็นแถวเลยเนาะ
สิบบน
ปู
ส่วนตัวไหนมาตัวนั้น
ปูแล้วอันเลขอันที่ว่าอั่นมาแต่กาฬสินธุ์นี่มาแล้วบ่คะที่ว่าเพิ่นดังๆกัน งวดนี้มาตัวใดปู
คืออะไรบนนี้ใครจะว่าคือว่า หาหนึ่งเจ็ดคือว่าไง
ห้าหนึ่งเจ็ดเฮ้ยมันสิบ่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเอ้าห้าหนึ่งเจ็ดเฮ้ยห้าเจ็ดก็เป็นไปได้เด้บัดปู
ห้าหนึ่งเจ็ดไป
โอ้เลขมาจากกาฬสินธุ์คือห้าหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเด้อ นะคะงวดที่แล้วหกห้า
ห้าหนึ่งเจ็ด
งวดที่แล้วมันได้ทั้งบนทั้งล่างบ่แม่นบ่ปู
ห้าหกสามห้าก่อนห้าหกสาม
เพราะว่าอั่น
ห้าหกสามแล้วก็หนึ่งเก้า
ค่ะ
หกหกห้าก่อน
ค่ะเพราะว่าอั่นคนอยู่อยู่บ้านนี่ล่ะปู่บ้านปู่นี่ล่ะเพิ่นไปเฮ็ดเสริมสวยอยู่ในบ้านหนูน่ะเพิ่นว่า
โอ้
ถือกันผู้ละสองแสนสามแสน
<laughs> ถือหลายอีหลีเนี่ย
แต่ว่า
นี่แหละนี่แหละเลย
มื้อนั้นหนูถามเพิ่นว่ามาไปเพิ่นว่ายังบ่ทันละมานะ
นี่เขาก็มาเบิ่ง เขาก็มาเบิ่งลักทิปูอีกพอมาเข้ากันเนี่ย
ค่ะโอ้มันเข้ากัน
มาเข้ากันเนี่ย
งวดงวดนี้มาหยังก็ปู่อั่น
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะมาจากกาฬสินธุ์เนาะปู่เนาะ
ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็
อืม
นี่นะ ยังเนี่ยบูนี่ยินเขาจะว่าบ่ปูกับบ่ <laughs> ปูเนี่ยเนี่ยปูบ่สนใจนำเขาจะ
ค่ะ
บอกแต่เรียกปูเนี่ย ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ สองเก้าบ่ตัวหนึ่ง
โอ้เพิ่นให้มาสามตัวแล้วก็สองตัวล่างเนาะปู่เนาะ
สองเก้ากับ นี่นโล
ห้าหนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
โอ้ตัวไหนบ่ตัวนึงเนาะมันสามหามันตัวไหนบ่เจ็ดหามันตัวไหนบ่บ่จัก
ค่ะ
บ่แนมบ่รู้จักนำเขาเจ้า
แต่ว่าเพิ่นเขาไปเฮ็ดอัน
โอ้นั่นเลย
อันเสริมสวยอยู่นี่ว่าเพิ่นว่าถืกกันถืกเบิดบ้านอีหลีเด้ปู่เพิ่นว่า
โอ้ถือเบิดเบิดเบิดอีหลีแล้ว
ค่ะ
นี่หลักร้อยมัน ศูนย์กับแปด ว่าหันศูนย์ส้นกันสองสูตรนี่
เออหลัก โอ
ส้นศูน้ย์บาดนี้ไปคนละตัว
อัน ปู่อันนี้หลักร้อยสองศูนย์บ่ค่ะนี่
เออช่องศูนย์เด่นบางกับศูนย์ศูนย์นี่มันก็ออกศูนย์
ค่ะ
บาดนี้ศูนย์กับแปดไปคนละตัวผู้เก่าศูนย์ก็
บัดนี้ศูนย์ศูนย์กับแปด
ผู้เก่าตัวนี้แหละ
โอ
ตัวมันก็ยังศูนย์คือเก่า
้ โอ้ มันชนตัวใดมันมาตัวนั้นเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
แต่งวดนี้มันบ่ชนกันเนาะปู่
มันบ่ส้นกันยังวะศูนย์กับแปดผู้เก่าศูนย์คือเก่าน่ะ
ปู่มักศูนย์บ่คะงวดนี้
เออ
อืม
นี่นี่ลักทิพลังเนี่ยมันก็มาส้นเก่าเนี่ย นี่ว่าหนหกว่าหนหก
อืม ค่ะ
หก
เอาพิจารณาเบิ่งนะคะมื้อนี้มาโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ แต่ว่าเก้าห้านี่ ปู่เอาหนักคักอีหลีเด้อ เอฟ ซี
<laughs> โอ้ถือหลายแล้วน้ำหลายคน
ปู่ซื้อหลายอีหลีค่ะ
ลอตเตอรี่ก็เก้าห้าเนี่ย
โอ้ย
เก้าห้าอย่างเดียว
เอาแต่เก้าห้าเล่นบ่ปู่
โอ้ยแต่เก้าห้าผมผมมัน
โอ้ซื้อหลายคักแต่ว่าชุดล่าง
เก้าห้า มันส้นเก้าลักทิพย์
ชุดล่างชุดเต็มที่ใช่บ่าลงให้ตั้งแต่ตองวดน่ะปู่ก็ซื้อคือกันเด้อนะคะ
เก้า ลักทิพย์กับเก้าล่าง
ค่ะ
นี่นี่นะมา
ห้าหนึ่งเจ็ดโอ้งามอยู่ดิปูหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาเนาะ
เจ็ดหนึ่งห้า
ค่ะ เอาค่ะมาเอาพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้นะคะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ เลขมาจากกาฬสินธุ์ที่เพิ่นถือกันหลายๆนะคะเนาะปูว่าปูกับจื้อบ่ได้นะคะ แต่ว่าจำได้ว่ามีหาหนึ่งเจ็ดกับสองเก้านะคะเนาะหากจังใดเดี๋ยวฉบาก็สิไปสืบสาวเล่าเรื่องมาให้อีกนะคะเพราะว่า
ข้าเจ้าไป หกประตูคนแล้วข้าเจ้าห้าหนึ่งเก้า
เออ
เจ้าหกประตูห้าก้อนก็ห้า หกสามเขาอยู่หกประตู
อืม
หนึ่งเก้าอีกก็ตั้งหาก
ค่ะงวดนี้คือเจ้าก็จัดอีกแม่นบ่ปู่นี่
ถือบัด คือก้อนเนี่ย
หาหนึ่งเจ็ดนี่หกประตูคือเก่า
อืม อืม
เออเอา เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเด้อเพื่อเฮาหมานนำเพิ่นเพราะว่าได้ยินว่าเพิ่นสิ อันหาเงินสร้างวัด
มัก มักครบลังนี่ก็นี่ครบลัง
ครบล่างบ่ปู่นั่นเด้ปู่มันก็มีติดเบิดตัวปู่มาครบล่าง
อันนี้ เอานั่นเด้อนี่นี่พวกยังมาให้เบิ่งเบิ่งนี่บ้าง
มีเก้าห้ากับ
นี่นี่บ้าง
กับเจ็ดห้าเด้ปู่
นี่เด้อ หกห้านี่ฮะ
ค่ะ
<laughs> นี่หกห้านี่ครบล่างครบล่างครบงวดเด้อนี่ได้นะครบล่างทุกงวด
เออ
ครบล่างนี่เลยผู้เขียนไว้
บัดนี้มันก็มีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่ง
นั่นแหละ
โอ้
<laughs> ปันปัน
มันติดหลักสิบหลักหน่วยปู่เลยเนาะ
ปันผู้เดียวไป นั่นแหละปันผู้เดียวเห็น
โอ้เอาคนละสูตรแต่ว่าตรงกัน เอฟ ซี ต้องพิจารณา
นี่นี่นี่สูตรนี่สูตรสองของผู้อีก
ค่ะ
ครบล่างอีก
เอาก็มีมีติดมาอีกเก้าห้า
อืมนี่นี่นี่ครบล่างเลขปูเด้อนี่เด้อ
เออ เก้าห้าแปดห้านี่มีติด
ให้ว่าเก้าหาหาเก้าครบล่างเบิดหลายสูตร
มันใจคักแม่นบ่ปู่ตัวนี้โอ้ค่ะ
เลขปู มันใจแห้งก็มู นี่แน่แน่ถ้าถ้าตัวเดียวตัวเดียวก็ยังห้าเก้าเนี่ยมันกลับตัวเก้าห้าคือเก้าสูตรตัวเดียวเก้าห้า
โอ้ สูตรตัวเดียว ยังมาหาเก้าอีก
นั่นเห็นบ่ ตัวนี้ก็ลงเก้าเนี่ยหกว่าหันเนี่ย เจ็ดเนี่ยมันบ่หันเรียกล่างเด้นี่
ค่ะ
เนี่ยมันยังก็มาส่วนกันคนนี้เก้าห้าห้าเก้า
<laughs> หาเก้าเก้าหาเอาปู่มั่นใจเก้าหา
โอ้ยไปบ่รอดดอกไปบ่รอด ไปบ่รอดเด้อ
ไปบ่รอดถูกแน่นอนว่าซั่นปู่ว่า เอาใส่ดุลพินิจในการรับชมเด้อค่ะเด้อมักชอบเฮาก็ตามนะคะบ่มักเฮาปล่อยผ่านได้เลยนะคะ
นี่มา
นำเสนอฝากตอนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
นี่เขียนเขียนเอานี่สูตรนี่มาครบบนสามตัว
ค่ะ
นั่น
โอ้มาสามตัวบนเนาะปู่เนาะเอ้า
โอ้มีสูตรคือ
มันก็มีติดแต่เลขศูนย์ในสันปูมาครบบนนี่
นั่นเนี่ย
ศูนย์ เก้าห้า
เนี่ยคือเก่าเดือน
ศูนย์เก้าหก
ว่าจันปูก็จับบ่ไปศูนย์เก้าห้า
อ๋อ
มันมันหลายสูตรมันเข้าตัวเนี้ยเลขที่หาสูตรมันเข้าตัวนี้
ค่ะ ค่ะโอ้สี่หาสูตรเขาตัวเดียว
เข้ากันเท่านี้
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เฮ็ดไปช่วยแห้งถือไปเลข
ค่ะ ปู่ แฮ่งมั่นใจคักเนาะปู่เนาะ
แห้งมันใจแห้ง
ค่ะ เอาเป็นแนวทางฝากตอนกันไป มักชอบเฮาก็ตามบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ ผิดถูกบ่ว่ากันนะคะ
โอ้ถูก คือดีดีเลยสูตรนี้ก็ได้
ค่ะ <coughs> เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ แนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ ค่ะ สาธุค่ะปู่
เจริญพรโชคดี
โชคดีโชคหมานเนาะปู่เนาะ